ครับสวัสดีเพื่อนๆนะครับ ก็ คลิปนี้ก็เป็นคลิป ประกัดนะครับ ก็สายกัดนะครับ ก็3ตัวนี้นะครับ ก็เลี้ยง ไว้กัด วันอาทิตย์นี้นะครับ เลี้ยงในกับ ใน ถังน้ำนะ5 ลิตรนะครับ เพราะว่าถังน้ำเนี่ยมันพลาสติกนะครับ ไม่ใช่เป็นกระจกนะครับ ทำให้เวลาพองปลามันจะ กัดโหลนะครับ แล้วปากมันไม่เจ็บนะครับ ก็เลยเลี้ยงโหลนี้นะครับ เลี้ยงโหลพลาสติกนะครับ ต้นทุนก็ไม่สูงด้วยนะครับ พวกนี้ก็จะเป็นปลาออกกัดนะครับ3ตัวนะครับ โหลก็ไม่มีอะไรมากนะครับ แล้วก็มีตัวที่ผมเพาะทำสายด้วยนะครับ เดี๋ยวพาไปชมครับปลาคู่นี้ก็อยู่ในถังสีนะครับ ก็เลี้ยงไว้ทำสายนะครับ เพาะไว้นะครับเห็นไหมเพาะไว้ทำสายพันธุ์นะครับ2ตัวนี้ครับเราจะไปไม่ยุ่งกันมากนะครับ ส่วนพวกนี้ก็เป็นปลาตัวเมียนะครับ ปลาตัวเมียทั้งนั้นเลยนะครับ ครับนี่ก็จะเป็นลูกเชื้อสูงนะครับ ก็ ดูวอร์ดนะครับวอร์ดเต็มเลยนะครับ วอร์ดเต็มวอร์ดใหญ่นะครับเลี้ยง ลงไว้2ไว้คู่หนึ่งนะครับในถังนี้นะครับ แต่ยังไม่ไข่นะครับ ผมก็จะปิดไว้ก่อนนะครับ สายกัดก็กัดไม่แพงนะครับ กัดพอประมาณนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆกด ไลค์กด Subscribe ช่องไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ